ทีโซ
แสดงมาแล้วก็หา
โอ้
ที่อนันต์บักอนันต์รับให้แน่
เต็มมันนั่น เต็มกระคู่เต็มกระตาป้า
คอดคอด
ป้ามีแต่ดอกง่าย
มาได้ปะ
ใกล้รถเฮ็ดอยู่แถวข้างรถเดี๋ยวจะเอาอีวาดเอาเป็นตาก็
ๆป้าใส่ใส่เบิ่งก็เบิ่งก็
ข้างรถไทยจะจอด
ลงไปเบิ่งได้
ป้าทีโซ
แถวนี้แถวนั้นพวกผมไปห้อง
สง พี่น้องตอนนี้เราก็พากัน ย่างมาหอดเลยเนาะเดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งเห็ด เห็ดที่พวกเราหาเนาะพี่น้อง ได้ซ้ำไหน ใบหยัง
กินได้บ่
โอ้บักเอได้เห็ดมาบ่ ป้า
เดี๋ยวข่อยเด้อ
เห็ดคมตัวนี้
เห็ดเอียงนี่
ตัวนี้ก็จะจะเห็ดหยัง
เห็ดเอียงอะไรนี่เอมา
กินได้อยู่บ่
อันนี้
เห็ดวาย
แซ่บได้เห็ดตัวนี้
โอ้พี่น้องนี่ ตัวนี้
มีแต่เห็ดปวก
มีแต่เห็ดปวกกระตาหนึ่งเครื่องกระตา นี่แล้วก็เห็ด ซุ่มเห็ดไว้ ตัวนี้ก็เห็ดปวกคือกันปนพี่น้อง นี่ โอ้ก็ได้หลายเติบ ของเฮาก็ดีแต่ว่ามันหักใส่เห็ดอย่างอื่น
ลอกกระปุกออกมั้งนะ ลอกกระปุกออกมั้งอะ
เขาบ่เห็นดอกแต่ย้อนทางยังบ่เห็น
เฮ็ดยังไงตัวนี้
เขาหาเห็ดใด
บ่
ปลาจิโซ
แสดงมาแล้วก็หา
โอ้
ที่อนันต์บักอนันต์รับให้แน่
เต็มมันนั่น เต็มกระคู่เต็มกระตาปลา
คอดคอด
ป้ามีแต่ดอกง่าย
มาได้ปะ
ๆคนหาเป็นหนนะ
เห็นแล้วมันขึ้นไป
จะเรียกอะไรครึ่งสอง
ปลา
ขึ้นไปเทิงเทิง
บ่หนานี่
อยู่หมองกองค้อนแค่นี้
นี่แหละนี่กูว่าสิลงมาหาบัดกูได้หาบัดนี้กูก็บ่หา
เขาบ่เห็นบ่หรือ
เอาแต่นี่บ่หรือว่าขึ้นไปเทิงอีก
ของอะไร
นี่หมู่นึง
ลูกว่าชี้ให้แน่นี่ซื้อเอาหาชิป แน่นี่ชุบนี่ กูได้ฮอดนี้กูหา
หมู่นึง
ตัวนี้ในอันนี้อีกไม่
เจ้า ใส่ หา
เทียมก็เสียกระตากะ
โอ้ยเขาก็ได้คือเฮาไล่คือกันนี่เฮาก็ไล่แค่นี้แนวล็อกแนวนี้นี่นี่นี่
เออ
นี่แค่นี้บ่สูง
กูว่าสิลงมาหา กูว่าสิปงหาพาอีกคน
นี่มีแต่ล็อกแนวนี้เดี๋ยวเฮา
ขี่รถเมื่อ มันหักจูมย่านมันมันออกยายมัน
กะแน่เนาะ
เต็มกระตา
ย่านมันออกยายมัน
นี่บ่
ของบักรับตัวนี้
กินแซ่บขนาด
นี้เนี่ยบ่นี่ใหญ่เนี่ยบ่
โอ้ยจะเลี้ยงงามงามเราก็ได้แถวเทิงคือกับหมูข่อยได้แถวเทิง
บ่าแล้ว
จะไปไหน
เอออยู่แถวนี้คือกันเลยหาอยู่แถวหัวอันนี้ไอ้รับ
แซ่บๆอยู่
ปานามาจะสี่โมงเลยแม่
ได้หัวบักรับหันได้โมนึงเนาะ
จะบอกว่าหัวหัว
เอ้ยหัวหัวหัว
เจ้าก็บ่เจ้าก็บ่อันนั้นเฮ้ยเจ้าก็บ่จักบ่ให้บักชีนี่
จักอยู่แล้ว
เออหาอยู่แถวไหน
บ่แม่นเอาเทียมข่อยมา
เทียมจะฮัก
เด้อ
ว่านี่ยังทำงานมาเช้าหน่อยฮักเลย เทียมไอ้ไหนเสีย
กระต่ายเจ้ากะเพียน้ำท่า
กูหากระตาจนเอาคู่นี่
สู้เอามายังกะสี
โอ้นี่ล่ะ
บ่แม่นบ่สู้ตัง
โกงโกงยังยัง
กระต่ายหาเบิ่งน้ำท่า
ได้นี่ก็เอาได้นี่เนาะบ่เอามาอาหารเนาะ
เฮ็ดปวกบ่
เออบ่ได้
โอ้ยตาจะแม่น
แต่ลอกแน่นี่นี่เอาอยู่
บ้านนี้ว่าสิลงมาเลาะแถวลุ่มคนกายบ้านนี้กับไร่เต็มแล้วก็สิมื้อ
ผมเป็นโตเป็นตายเนาะเฮาเนาะ
ซื้อหาซีบกับปันคนเศร้าหานี่เด้ผู้เอาเนาะ
ผมว่ามันเฮ็ดอยู่บ่ฮะ
สิได้
ป้าน่ะไอ้น้อยถ่วง
มันโอ้มันคุ้มได้
ของเขามีแต่หลอกจุ่มๆและประเด็น
ตะเคาะอันแล้วเขาไล่แต่จุ่ม
เขาไหลแถวลุ่ม
ว้าวขึ้นไปอันแนมหายังกับโบเห็น
เขาเงี้ย
โอ้ยเอานี่
ขี่เก้าเขา
หน่อยแล้วไปเยี่ยงแล้วก็ไหลตะกานึงมีแต่หลอกใหญ่ๆใหญ่ๆ
เต็มตากูบอกให้ไป
ไปเยี่ยงประเด็นมันได้เท่าไหร่เฮ็ดอันนี้
ไอ้บอกกูเอิญบอกน้อยอยู่
แม่สัตว์เขาหาอะไร
ไปเยี่ยงนี่เยี่ยงเพราะว่า
เอาวันเดียวนะฮะเอาวัน
แค่หน่อยแล้วเบิ่งให้ที่เฮ็ดยัง
พี่น้องเอ้ยน้ำเซขึ้นเนาะเบิ่งสิขี่รถไถมาแต่หาเห็ดเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งน้ำเซน้ำเซขึ้นหลายแล้วพี่น้องครัวหันแซมเลยเนาะครัวไก่สีถ่วมแล้วโอ้เออเดี๋ยวอันนั้นทิมเซก็โยดอีกเพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันน้ำมันล้นอันนี้เนาะล้นถนนแล้วมันมันไหลลงเซพอมันไหลลงแล้วมันเฮ็ดให้ดินหันเจือนโยดตามเคยพี่เนาะแต่ก่อนหันตั้งแต่จำความได้หันถนนอยู่อีกฝั่งพุ่นได้พี่เนาะแต่ว่ามันโยดเข้ามาเนาะแต่ข้าวว่าท่านได้ถ่ายคลิปพุ่นแหละหรือถ่ายกับบ่ได้ถ่ายเห็นเนาะพี่เนาะมันเฮิงเลย ได้ ป้าพี่น้องตอนนี้เฮามาแวะเบิ่งเฮ็ดพอคำสิงเนาะ เฮ็ดดูเดียว
จะใกล้รถเฮ็ดอยู่แถวข้างรถเจอจะเอาอีวาดเอาเป็นกระตากับกู
ป้าใส่ใส่เบิ่งก็เบิ่งก็
ข้างรถไทยจะจอดนั่นลงไปเบื้องใต้
ลงไปเบื้องใต้ป้าที่โซ
แถวนี้อยู่แถวนั้นกูก็บ่ไปฮอด แถว
สงครามเฮ็ด สงครามเฮ็ดอันระบาดบ้านเฮา
ออกแก้จ้าจะเป็นเทิง
เออ
กับคู่ถึงอีหยังเทิง
พอดีพี่น้องเอ้ย
พวกใหญ่
คอดหมกม่วง
ว้าวงามดี
กูว่ามันแจ้งกูก็ว่าสิลูกกูได้ยินเสียงรถไถสู่หลัง กูก็ว่าบ่ได้จ้างว่ารถไถสู่นะ
มาหลายคนเอาเบิดเลยแหละจุด
มันบ่มีใครหาเป็นนะมีแต่ข่อยเห็นหมู่เดียว ในข้างรถคือกัน
สิหาเด้อก็บ่หา ดอกไปเด้อ
เจาะไปแถวนั้นแหละ
ดอกขึ้นไปเทิงเด้อบัดนี้
ฮะ
เบื้องรถข้าง
ที่แท้เขาได้อยู่ตีนมันพี่เนาะ ได้อยู่ตีนตีนมันพี่
อื่นไปบอกเขาจะไปมื้อ
มันมีแต่อยู่แถวตีนตีนมันก็อยู่แถวเทิงเทิงผู้
ไปอันนี้เว้ย
พวกน้อยอันลุ่มนี้อยู่จ้ะ
บอกใหญ่อยู่เถอะบอก
ป้ามันคือใหญ่แท้
การจังสิเด้
เขาบอกโลดนี่ซ้ำนี่บ้านนี่ซ้ำแคนนี่
นี่นะตัวนี้นะ
บอก
เขาบอกเลิศเอามาอ่านซ้ำแคนนี่ซ้ำแคน
งามดีๆนี่ เรา จะไปจะโมงว่าจะเนี่ย
โอ้ยเจ๊
แจ้งเลย
แจกเลยเนาะ
จะไปก่อน
ไปกับพ่อจะเอ๊ะอยู่หันอยู่รุ่มบนรถ
ที่คนแห้งนะครับ
ปวดเอา ไปหาไอ้สังเฮ็ดนั่นน่ะ เฮ็ดไอ้สัง
เฮ็ดข่า
ได้ เฮ็ดข่า
เมื่อยเด้เนาะเขาไปหาน้ำลังเขาได้เบิดพี่น้องเอ้ย หาบ่เอาอันนั้นไปน้ำเนาะ หาบ่เอาคนหาเป็นไปน้ำจะคนหนึ่ง
เอาไปเลยไปครับเป็น ไปหาเป็นทุกคน เขาลงมือว่าออกอะไร
ออกแค่ทึ่งออกแค่หลุมเนาะ
เขาเคยไปนะ
ของเฮานี่แหละพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละที่สิเป็นสะออนของเขาลายตัวนี้อันนั้นของประดินไห้ อันนี้ โอ้ น้องเอนี่หาได้ อันนี้ เดี๋ยวที่เฮาหานำกัน กา กันถือว่าได้หลายบ่พี่น้องซ้ำนี่ก็ กันเทียบใส่กับจำนวนคนหารกันแล้วบ่หลายเนาะ บ่สมกับที่เฮาไปหลายคน ไปหลายคนจะได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเพื่อน
อ่า
เย้
ขอเพื่อนเลย
เอามา
เสียมก็เสียกระตาก็เสีย คนก็เกือบเสีย
ที่ว่าอย่างนี้ มันว่ากูเสีย
ฮะ กระตาก็เสียเสียมก็เสีย จักลืมมากกัน
ถือแต่ก็ลืม สมองมันเบลอ
บางเอก็เกือบเสียอีก อ้าวเรียน
มาแล้วมาถากดหมู่อันติ
เรื่องยังเฮ็ดกินน้ำกัน
เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปล้างเนาะพี่น้องบัดนี้มาฮอดเพื่อนก็เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะถ้าติดตาม
เข้าไปน้ำลังเขาแหละเป็นสอง
อืม เฮ็ดอีหยังอันนี้ เบิ่งเบิ่งฮะ กินบ่ได้บ่ แหกมา บ่แม่นเฮ็ดตีนแหกบ่ กินบ่ได้มั้ง
กินบ่ได้เลย
ดี ดีได้ใส่ถุงแหกมา
สบายดีเด้อ
มันเป็นแต่เห็ดปวก
ป้าขนาดเต็มจ้ามันมีเห็ดปวก
หลายพันชนิด
เฮ็ดปวกกี่ดู
ใส่กระสอบ
เฮ็ดผสม อันนี้อันนั้นให้ พี่น้องตอนนี้หลังจากที่เฮา เฮาอันนี้เนาะ หาเฮ็ดมาเลย เฮาก็ แกงพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำพี่น้องตอนแกง มื้อเช้านี้เฮาไปแต่ดึกก็เลย นอนพักผ่อนเปิดอันนั้นเบิ่ง เปิด
เนาะ
ป้าพี่น้อง
อ๋อหรอกดู สีมือ มาเด้อพี่น้อง ผลงานเนาะหามากเลย
ได้หลายเติบ
หลายเติบ
แต่หากก็บ่ได้มากหรอกพี่น้องเฮ็ด แต่เฮาไปหามวนเนาะ
อืม แสบได้หวานขนาดนี้พี่น้อง อืม
ตักเสือ
กินแบบไรเงินสองมันนั่น เฮ็ดเออ เอาคลิปนะพี่น้องลงครับ ครับยังไงดูมั้ย
เดี๋ยว เออ นี่ครับซิวเลย เด้อพี่น้อง ซิมก็ เฮ็ดปัว ซิมตัวจุ่ม
จุ่มเลยอืมอืมอืม อืม
ๆละเอียด
จุ่มจุ่มนะ
คือบวง โอ้หอย
พอแล้ว จุดเจ็บเจ็บ กระเพาะกินนะ แซ่บอยู่
ได้ก็ยืนสอบไม่พี่น้อง
เด้อ
สำหรับบางคน เฮ็ดอินก็เฮ็ด ถ้าเฮ็ดดิน
เอาอาจจะกินพอบันไดเนาะแต่ออนสอนครับเนาะ ได้ได้กับบ่ยากเป็นเนี่ย
เลี้ยงกันเนาะ
กันหน่อยเดียวเนาะหยาดกันอีก ได้กับบ่ยาก
ผู้ที่เขาได้มาหลาย บ่จะมากิน
พ่อจะขายมั้ย
มันได้หลายพี่น้องเป็นมันก็บ่ได้รู้สึกอยาก
กินเราก็ยังไม่อยากเลยพี่ จังหวะ ใช่ครับ ฝืนกินมาเลยขนาดเผ็ด อ่ะ กินเบิด อืม
แกงหลายเติบเลย
แกงเบิดเหรอเนี่ย เอาขอไปตักอันนี้
ไปพี่น้องเอ้ย แต่ที่ประมาณนี้เนาะแกงเห็ด แซ่บอยู่ ไปเดี๋ยวไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้น้องอันขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบอร์สุภูทุกคนพี่น้อง เดี๋ยวไว้พอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บาย